สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำไข่เจียวทอดแบบฟูและก็ไม่อมน้ำมัน ทำยังไงกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มต้นมาเราก็ใช้ไข่ไก่3ฟองนะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำเปล่า ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะนาวสัก 3-4 หยดครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ จากนั้นเราก็ตีให้ไข่และส่วนผสมเข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป น้ำมันอันนี้เรายังไม่ติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะเทไข่ลงไปแบบว่าน้ำมันยังเย็นอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ติดแก๊ส ระดับไฟที่ใช้นั้นเป็นไฟอ่อนเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งกระทะเราจะใช้เป็นกระทะอะไรก็ได้นะครับ ต้องมั่นใจว่ากระทะเราทอดไปแล้วมันจะไม่ติดกระทะนะครับ ในการทำครั้งนี้แอดมินเลยเลือกใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ เพราะในระหว่างที่เราทอดเราจะใช้ไฟอ่อน ความร้อนจากไฟอ่อนจะค่อยๆดันไข่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนไข่เราฟูสวยงามนะครับ ประมาณนี้เลย
ทอดไฟอ่อนใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ รอจนไข่เซ็ตตัวขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่เร่งไฟเป็นไฟกลางนะครับ
ตอนนี้ไข่ก็เริ่มเซตตัวแล้วนะครับ เราปรับเป็นไฟกลางได้เลย เช็คไข่ด้านล่างหากโอเคแล้ว แล้วเราก็กลับด้านได้เลยนะครับ นี่ครับ เริ่มฟูสวยขึ้นมาแล้วครับ น่าทานมากๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เทคนิคทอดไข่ง่ายๆ แล้วก็ดูน่ารับประทาน แอดมินก็นำเอามาบอกเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำตามดูได้นะครับ ครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนไข่เหลืองทั้งสองด้านสวยงามนะครับ แอดมินก็แวะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกให้เพื่อนๆลองนำไปทำตามดูได้นะครับ และวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆชอบเทคนิคง่ายๆแบบนี้ลองนำไปทำตามดูได้นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ